สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เจอกับพี่อู๊ดอีกแล้วนะครับนะครั้งที่แล้วสร้างระเบิดไปแล้วนะครับ ระเบิดแบบลูก วันนี้จะเป็นระเบิดแบบถังครับท่านโอ้โห ทำได้หรือเปล่า ทำได้สิครับ ดินปืนยังเหลือไหม โอ้เดี๋ยวสร้างดินปืน เดี๋ยวสร้างดินปืนเพิ่มนะครับ เว้ย ลืมไปแล้วอะ ออกมาก่อนเอาเท่าไรดี นี่ เนาะ เอาอย่างละสองก่อน ดีไหมดีไหม โอเค กลัวเปลืองกลัวเปลืองครับหายาก เดี๋ยวเราต้องไปแถว หุบเขาด้วยนะครับ ต้องไปแถวถ้ำเพื่อจะไปหา พวกแร่ต่างๆเนี่ยนะ สีอะไรก่อน สีขาวนำหน้าเนาะสีเหลืองแล้วก็สีดำ นี่ ได้แล้วครับดินปืน เอาละคราวนี้ คราวนี้คราวนี้จะทำ อะไรครับ ระเบิดอืมแทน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 เขาบอกว่า เอาไม้แบบนี้ นี่แล้วก็ดินปืน ฟืบนี่ระเบิดลูกเล็กนะครับแบบนี้ แต่เสียเวลานะครับเอาลูกกลางๆไป แบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยลูกกลางๆ เฮ้ย ถ้างั้นเอาลูกเล็กด้วยเนาะจะได้เปรียบเทียบกัน นี่ลูกจิ๋วลูกจิ๋วฮ่าต่อไป ลูกใหญ่ครับท่านผู้ชม นี่ ลูกใหญ่ ล้อมรอบไปเลยนี่ถังเบ้อเร่อเลยเห็นไหมครับอ่า ว้าวว้าวเลี้ยงใหม่ครับเล็ก กลาง ใหญ่สุดยอด <laughs> ต่อไป ก็ต้องมีไฟขีดด้วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่มีแล้วมีแล้ว อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ พอไหมเอ่ย นี่ ชึกโอ้โหไฟขีดแปดอันแน่โอเคพอเนาะว้าวเรียบร้อยเราไปเลยครับไประเบิดแรกกันดีกว่า อืม แทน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  ไป มีดเรามีอยู่อ่าเผื่อเจอสัตว์ร้ายนะครับจะได้ฟันเลย เอาละเอาละ ระหว่างทางก็ล่าสัตว์ไปด้วยนะครับ นี่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันสู้เราเว้ยโอ้โห โอ้โห เอาละเอาละไอ้เจ้ากวางมูสหรือเปล่าหรือกวางเรนเดียร์ เฮ้ยจะหนีไปไหนวิ่งเร็วครับวิ่งเร็วครับวิ่งเร็ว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 โอ้โห ทันไหมเอ่ยทันไม่ทันครับท่านผู้ชมอุ้ยทันครับแต่ว่าหนาวนะครับโอ้โห อุ้ย พวกมันจะมาช่วยไหม ไม่น่ามาเนาะ หนาวเร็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 วลื่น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  ลื่นครับโอ้โอ้โอ้ไอ อีอีเร็ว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  ออกจากพื้นที่นี้ด่วนมันหนาวโอ้ยจะฆ่าตัวนี้ดีไหมไม่เอานะ ไม่เอาแล้วไปที่ถ้ำดีกว่ามันหนาวอ่ะโอ้ หนาวสุดๆไม่มีเสื้อด้วย เอ้ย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  ถ้ำ เหนื่อย ถ้ำถ้ำถ้ำอยู่ไหนเอ่ย ถ้ำนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ ก่อนนะ โอ้ โอ้ เฮ้เห็นถ้ำแล้วเดี๋ยวเราจะมาระเบิดถ้ำดูนะครับ เฮ้ย มันไม่ใช่ทางเข้าตรงนี้ มันมีทางเข้าอื่นอีกนะครับเนี่ย อุ้ยเจอแล้วถ้ำเก่าเราที่เราเคยมา เฮ้ย โอเคไหม เก็บท็อตก่อน เปลืองครับ อ่ะ เราจะไประเบิดในถ้ำอีกนะครับเผื่อมีแร่ต่างๆอีกเอ้า <laughs> เดี๋ยวก่อนนะจะหนีทันหรือเปล่า ลงไปลึกที่สุดครับ ปึ๊บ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 อุ๊ยลืมเอาที่ขุดมาท่านผู้ชมไม่เป็นไร เรามาระเบิดดูก่อนนะเผื่อมันจะมี อะไร ที่ขุดไม่มีเหลือมาเออไม่เป็นไรครับอืมเรามีไม้เยอะทำโต๊ะคราฟใหม่ก็ได้ เนาะ โอ้โน่นตรงนั้นเป็นลาวา โอ้ นี่ไง ลาวาร้อนไหม <laughs> ไม่กล้าไปครับกลัวครับ กลัวลาวา ตรงนี้ลงได้ไหมเอ่ย จำทางไม่ได้นะ อ๋อลงได้อยู่ อ่ะ เดี๋ยววางโต๊ะคราฟแถวๆนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม โอเค เอาละ มีโต๊ะคราฟแล้วเอา ฟึบนี่ stick ลืมทำ stick ฮะ stick หินแล้วครับ หิน ในนี้มันมีแต่หินนะครับ แล้วหินไอ้หินแบบนั้นอยู่ไหนแล้วครับอ๋อ นี่ไงโอ้โห เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ ทำที่ขุดก่อน ที่ขุดธรรมดานะครับ โอเค โอ้ ได้แล้วครับที่ขุดนะ ไปขุดหินมาก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะมาระเบิดถ้ำนะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำที่ขุดหินกันสดๆเลย อุ้ยลืมมาเหล็กมานะครับเพราะว่าเผื่อเจอเพชรเจออะไร โอเคเนาะ เอาละ นี่ อ่า ลงไปข้างล่างก่อน ทางไหนดีวะนะ ทางนี้ดีไหม อ่าดูนะครับ ท่าน <laughs> ผู้ชม ดูนะครับ อ่า วิธีการก็คือดูซิว่ามันจะ นั่นไหม อันนี้เป็นระเบิดลูกใหญ่สุดนะครับ แต่หินมันแข็งมากนะ ระเบิดลูกเล็กไม่ต้องไปหวังนะครับคงทำอะไรมันไม่ได้เดี๋ยวดูกัน <laughs> ทางนี้ โอเคเอาหยุดไปวิ่ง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 หลบก่อนตรงนี้ฟึบแน่ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ <laughs> ขนาดหลบตรงนี้ยังไม่รอดอ่ะโอ้โห สุดยอด โอ้ ตายแล้ว โอ้ถ้าเกิดใหม่ก็คงต้องไปอยู่ที่บ้านอีกอะ อืมเดินมาไกลอะโอเคเนาะไม่เป็นไร